มันแคบตรงนี้เข้ามานะ
ครับ
ตรงเนี้ยมันจะเข้ามาอย่างนี้นะ โอเคนะสองข้างนะครับ
ครับ
ปีกจมูกก็ไม่เท่ากันเนาะ คือตัดได้แหละไม่ได้มีอะไรแต่ว่าสิ่งที่ต้องรับได้ในการผ่าตัดนั่นคือที่หนึ่งนะครับเราเล่าให้ฟังพร้อมกันเลยเนาะ ต้องรับเรื่องรอยแผลจากการผ่าตัดได้นะครับผ่าตัดทุกอย่างมีแผลหมดนะครับอยู่ตรงนี้ ตึ๊ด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 เข้ามาข้างในจึ๊ด
ครับ
นะสองข้างนะแน่นอนว่าเราตัดไปแล้วเนี่ยเวลาหมอวัดนะหมอจะตัดออกเท่าๆกันนะ
ครับ
แต่พื้นฐานเดิมมันไม่เหมือนกัน
ครับครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาต่างกันได้บ้างนะครับ หรือจะเอามากกว่านี้
อืม
หรือเอาประมาณนี้ก่อน
เอาที่หมอคิดว่า
หมอไม่คิดเองนะ
เอา
คนไข้ทุกคนคิดให้หมอหมด
อ๋อ
เอาที่ชอบเพราะมันแล้วแต่คนไง
สมมตินะสมมติว่าให้เท่ากันได้
แค่ตัดปีกจมูกจะหน้าเปลี่ยนขนาดนั้นได้จริงจริงหรือเค้กคลิปนี้คือคำตอบค่ะ
หรอ
ก่อนและหลังทุกคนว่าเปลี่ยนไหมทางนี้ขอบอกเลยว่าเปลี่ยนมากๆ น้องหล่อดูดีโอปป้าสุดๆ แค่ตัดปีกหน้าก็ soft ลงได้จริงๆ ถ้าใครอยากหล่อดูดีแบบโอปป้าแบบนี้กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ